กราบสวัสดีอีกครั้งครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมต้องบอกว่าผมต้องขออภัยจริงๆนะครับในวันจันทร์วันทำงานวันแรกอย่างนี้นะครับผมก็ต้องมาอัพคลิปเกี่ยวกับความเป็นความตายนะครับท่านก็อย่าถือว่าเป็นเรื่องไม่เป็นมงคลอะไรเลยนะครับก็ถือซะว่า ระลึกถึงมรณานุสติเนาะผมก็ผมให้ท่านดูเรือนะครับ เรือมีขายทุกอย่างเลยเห็นไหมครับเครื่องบูชาเส้นสวงบนแม่น้ำเนี่ยนะครับผม พี่คนนี้แกก็พยายามโปรโมทสินค้า
Namaste Paya.
<laughs>
Twenty-five percent discount here.
No, no, no.
Hey, look. Look, elephant inside the baby, pregnant elephant.
No, no, thank you.
What do you want?
No, no, no. Thank you. No.
เขาถามว่าผมต้องการ อะไร what you want นะก็ผมผมก็บอกว่าไม่ไม่ขอบคุณมากนะครับแล้วก็คนพายเรือก็แจวเรือไปอย่างเงี้ยแหละครับผมแล้วก็จะไปเจอเรือลำโน้นลำนี้นะบางทีแกก็ดูดิแทนที่แกจะพายไปทางอื่นแล้วรีบๆไปแกไม่อะแก
Thank you.
<laughs> แกพายมา เออแล้วแกก็พยายามพยักหน้าให้ผมอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยนะแกอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่ได้โทษอะไรแกหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วคนอินเดียบางทีเขาก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็มีนะครับอย่างขากลับแกก็อาศัยเรือยนต์เข้ามากลับมาพ่วงเรือยนต์มาที่ท่าอัศวเมธนะครับเดี๋ยวท่านจะเห็นตอนท้ายคลิปผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะแกคงเหนื่อยก็พ่วงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เราก็จะไปที่ท่ากันนิกาคาดนะครับบางท่านก็บอกว่าท่ามณีกรรณิกาคาดนะครับแต่ว่าชื่อที่เรียกทั่วไปก็เรียกว่าท่ามณีกรรณิกานะครับซึ่งแปลว่าเครื่องประดับต่างหูนะครับ อันนี้แกขายเขาเรียกว่าจะเรียกว่ากระทงดีไหมท่านก็ดูนะ ครับ
How much rupee เนี่ย
First Ganga. Puja, Puja. It's okay. Thank you. Bye. Good.
เนี่ยครับผมก็บูชาพระแม่คงคาน้ำใสอยู่นะครับพระแม่คงคาก็ผมก็บูชาพระพระรัตนตรัยนั่นแหละครับแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุ
Too much, too much sunrise.
How much rupee?
Good luck. Nice. It's okay. It's okay. Sunrise.
How much rupee?
कितने का
Two hundred rupee.
กระทงเมื่อกี้
Very big, good
สองร้อย รูปีก็หนึ่งร้อยบาทนะครับเรียกว่า ถ้าท่านอยากประหยัดนะท่านก็ซื้อไปจากฝั่งนะครับผมขอแนะนำอย่างนี้ละกันนะครับอะไรที่เราจะไหว้บูชาแล้วก็ซื้อไปจากฝั่งแต่ว่าถ้าท่านไม่คิดอะไรมากก็ถือถือว่าไปอุดหนุนชาวอินเดียเขานะครับผมพวกนี้ดอกไม้สีเหลืองๆเนี่ยเราจะเห็นในพิธีศพเขาก็ใช้นะครับพิธีมงคลเขาก็ใช้แต่ถ้าใช้ในพิธีศพนี่ก็หมายความว่า เป็นเหมือนกับดอกไม้ที่มันร่วงออกจากต้นโดนโดนเด็ดออกจากต้นแล้วก็เปรียบเสมือนว่าชีวิตได้ดับสิ้นไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมขนบธรรมเนียมประเพณีอินเดียนี่นะครับหลายเรื่องต้องเราต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับผมเพราะว่า บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดอย่างที่เราคิดอย่างที่เราคาดการนะครับผม แม้ผมผู้ที่บรรยายอยู่เนี่ยนะครับพากย์เสียงอยู่เนี่ยก็ผมก็ศึกษามาแต่ท่านก็ก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยนะครับบางเรื่องแต่ผมก็ศึกษาผมก็คิดว่าผมก็พยายามทำการบ้านมาดีแล้วล่ะในระดับหนึ่งอาศัยที่ตัวเองเอ่อชอบศึกษาอยู่ด้วยนะครับก็พยายามประมวลมาจากหลายแห่งหลายที่หลายเล่มนะครับผมหลายหลายผู้หลายคนนะครับก็มาเล่าขานให้ฟังนะครับผม ก็ผมก็บูชาเนี่ยบูชาพระแม่คงคานะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุที่ ที่แขกเขาเอามาลอยที่แม่น้ำคงคานะครับแล้วก็ ในพุทธประวัตินี้ก็จะมีเรื่องที่พระพุทธองค์ประทับรอยพระบาทไว้เหมือนกันที่พระแม่คงคานะครับชื่อมณีกรรณิกานี่แปลตรงๆก็คือต่างหูนั่นแหละครับเครื่องประดับที่เป็นต่างหูก็คือสมัยหนึ่งเนี่ยพระศิวะเนี่ยเสด็จมาที่ท่านี้นะครับท่าน้ำเนี่ยที่เขาเผาผีอยู่เนี่ยแล้วก็ทรงทำต่างหูทำต่างหูนี่หล่นนะครับอ่าก็เลยกลายเป็นสถานที่มงคลยิ่งนะครับหนึ่งในไม่กี่ท่านะสี่ห้าท่านะครับจากมีเป็น สมัยก่อนบอกว่ามีเก้าสิบมีเกือบร้อยท่านะทุกวันนี้บางท่านก็บอกว่าท่าหลักๆมีอยู่ประมาณสามสิบท่า ที่ผมพาท่านล่องเรือไปใน อี พี ก่อนก็ผมก็ไม่ได้บรรยายท่านั้นท่านี้นะครับเพราะมันหลายท่าเหลือเกินนะครับเดี๋ยวผมจะมาบรรยายท่ามณีกรรณิกานี้แล้วก็ท่าอสังวเมธหรือดาสังวเมธนะครับผม แล้วก็จะข้ามไปฝั่งนรกนะครับไปดูฝั่งที่ตรงข้ามกับฝั่งสวรรค์นะเดี๋ยวผมจะพาไปใน อี พี ถัดไปนะครับแต่ว่าผมก็คงจะอาจจะต้องไปดูคอนเทนต์บางอย่างมาคั่นรายการก่อนเพราะว่าที่พาราณสีนี่มันมันเครียด มันเคร่งเครียดเหลือเกินนะครับผมก็เกรงใจผู้ฟังนะครับมาฟังแต่เรื่องความเป็นความตายอยู่เนี่ยมันก็ เดี๋ยวเปลี่ยนสลับไปเรื่องอื่นมากนะเดี๋ยวผมค่อยพากลับมาที่พาราณสีอีกนะครับคราวนี้ไหนๆก็มาถึงท่ามณีกรรณิกาคาดแล้วเสร็จแล้วเรามาดูว่าตรงเนี้ยมันสำคัญยังไงในการเผาศพคนตายเนี่ยคือในบรรดาท่าต่างๆเนี่ยท่านี้ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ผมเล่าเล่าให้ฟังนะครับหนึ่งในท่าที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเวลาตายเนี่ยก็อยากจะมาเผาท่านี้นะครับ ในหนังสือของพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับตั้งแต่นู้นตั้งแต่ก่อนพศ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบหก โน่นน่ะก็ได้ทรงนิพนธ์ไว้นะครับคือสมัยที่พระองค์มาเนี่ยอังกฤษเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วก็แขกแขกฮินดูด้วยแหละนะ เนี่ยพระองค์ก็บอกว่า คนอินเดียนี่คือคนที่มีตังค์หน่อยอ่ะมาเช่าที่พักแถวนี้เลยนะเพื่อที่จะมาตายตรงนี้แล้วเผาตรงเนี้ยตรงท่ากันนิกานี่ครับผมมณีกรรณิกาเนี่ยคือเชื่อว่าถ้าตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์คนฮินดูเนี่ยคนที่มีตังค์หน่อยก็จะมาพักแถวนี้นะครับแถวท่ามณีกรรณิกาเนี่ยแล้วจะต้องมีการจองคิวนะครับท่านี้เพราะเป็นท่าที่ศักดิ์สิทธิ์มากใครเผาศพที่เนี่ยก็คือวิญญาณก็จะบริสุทธิ์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็อยากมาเผาที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยกองกองไฟกองฟอนที่เนี่ยนะครับที่เผาศพเนี่ยไม่เคยดับมาเลยนับพันพันปีนะครับยังต่ำก็ สี่พัน ปีละอ่าเพราะว่าในคัมภีร์พระไตรปิฎกก็มีพูดถึงเหมือนกันนะครับนี่เราไม่ต้องไปพูดถึงสมัย
อ๋อ no uh, no picture
เสวยชาติเป็นนั่นเป็นนี่เป็นชาดกเนี่ยโอ้ โหนับย้อนไปนานยาวนานมาก
okay inside
เอาละพอจองคิวแล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ควบคุมแล้วศพรอต่อคิวที่จะเผาเนี่ยเยอะบางทีศพเผายังไหม้ไม่ดีเขาก็กวาดลงแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็ล่องลอยไปตามแม่น้ำคงคานั่นแหละแต่ว่าท่านี้ก็จะมีคนมาอาบน้ำด้วยนะครับอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์เรียกได้ว่า ตรงนี้ก็เผาศพเขี่ยลงไอ้ไอ้ข้างๆนี่ก็อาบน้ำนะครับ สมัยพระองค์เสด็จมาเนี่ยก็ยังทรงพระนิพนธ์ว่าเขาไม่ใช่แค่อาบนะเขาดื่มด้วยนะเขาดื่มด้วย <laughs> ทีนี้ถามว่าศพอะไรมั่งที่เขาจะเผาหรือไม่เผาอะไรยังไงผมเล่าย่อๆให้ฟังอย่างนี้ว่าหนึ่งละศพนักบวชนะครับสองก็คือหญิงสาวพรหมจรรย์นะสามก็คือศพของเด็กนะครับผมสี่ก็คือ ศพของคนตายทั้งกลมประเภทนี้ไม่ต้องเผานะครับ
อ๋อ no not photo oh
เขาบอกว่าห้ามห้ามถ่ายนะไม่งั้นตำรวจจะมาจับ
อ๋อ
Police and catch me, mobile go through Ganga.
เขาบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะมาจับนะครับ
Policeman อันนี้ not photo
No photo.
อ๋อเนี่ย
ผมก็ไม่ถ่ายครับไม่เข้าไปถ่าย บางแห่งก็บอกว่ามีอีกนะที่ไม่เผาก็คือนอกจากที่ไล่มาแล้วเนี่ยก็จะมีศพที่ถูกงูกัดนะครับกับถูกฟ้าผ่า ทำไมสองศพเนี่ยไม่ต้องเผาเพราะว่าเขามองว่า งูกัดเนี่ยดีนะเพราะว่างูเนี่ยก็พญานาคที่อยู่บน คอของพระศิวะนั่นแหละครับผมถือว่าเป็นสัตว์มงคลนะครับผมในอินเดียมีที่หนึ่งนะเขาใช้ชีวิตเป็นหมู่บ้านที่อยู่กับงูเลยไม่ใช่งูเลี้ยงนะงูเห่าที่มันเลื้อยไปเลื้อยมาเขาไม่ทำอันตรายแก่งูนะครับผมก็เคยดูสารคดีอยู่นะครับช่องไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ ส่วนศพที่ถูกฟ้าผ่านี้เรียกว่าโอ้โหฟ้าประทานมาขนาดเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปเผาแล้ว พอบอกว่าไม่เผาแล้วเขาทำยังไงโอ้โหอันนี้ไม่อยากนึกภาพเลยเขาก็เอาถ่วงแม่น้ำคงคานี่แหละครับนะบางก็ว่ากันว่าศพก็ลอยขึ้นมามั่งแข้งขาหลุดอะไรมั่งไปเกยบนฝั่งนรกมั่งอะไรให้แร้งกาจิกกินมั่งเป็นที่แบบฝรั่งมังค่านี่รับไม่ค่อยได้เลยนะครับส่วนท่ามณีกรรณิกาคาดเมื่อกี้ท่านก็จะเห็นว่ามีฟืนอยู่นะครับถ้าคนมีตังหน่อยก็ซื้อฟืนดีหน่อยคนที่ไม่มีตังก็ก็ซื้อเศษฟืนอะไรไปนะครับเผาแล้วก็โกยๆกวาดลงแม่น้ำคงคานั่นแหละ <laughs> ผมบอกท่านตรงๆว่าผมมาอินเดียนี่เนื้อปลาผมไม่แตะนะครับต่อให้ต่อให้เนี่ยผมไปทานที่ปัตตนะอย่างเงี้ยผมก็ไม่กินนะครับไปทานที่ขยาผมก็ไม่กล้ากินนะครับบอกตรงๆเออมาอินเดียนี่มีเมนูปลานี่เป็นอะไรที่ผมขอละไว้แล้วกัน อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งผมลืมเล่าให้ฟังไปก็คือว่าคนอินเดียเนี่ยงานศพเขานี่จะโอ้โหจะเป็นอะไรที่เงียบกริบมากก็คือเขาพอตายปุ๊บเนี่ยคนในบ้านเขาจะไม่ไม่ทานไม่ทำกับข้าวทานอะไรนะเขาจะรีบเอาไปเผาเลยนะอ่าอย่างมากก็คือจริงๆเขาบางบางแห่งเคร่งครัดมากเขาก็เอาไปเผาวันนั้นเลยนะแต่ว่าอย่างมากก็คงไม่น่าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเขาต้องเอาไปเผาแล้วนะครับผมเผาแล้วก็กวาดลงแม่น้ำไปนะครับ ส่วนญาตินี่ก็จะไว้ทุกข์นะครับโดยการโกนโกนผมมั่งแหละอะไรมั่งแหละก็เอ่อก็มาทำพิธีนะครับแล้วก็จะมีสมัยก่อนมีมีพิธีสตรีนะครับพิธีสตรีผมเคยเล่าไว้ใน อี พี ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเอาย่อๆว่าเป็นการแบบกระโดดหรือเดินเข้ากองไฟตายตามสามีไปนะเหมือนกับว่าไม่โอเคอะถ้าเกิดผัวตายแล้วก็ต้องไปอยู่ในสำนักนักบวชหญิงอะไรสักอย่างนี่แหละครับซึ่งโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเห็นใจสตรีที่อินเดียมากนะครับคราวนี้ถ้าสตรีคนไหนสมัยก่อนเนี่ยไม่ยอมเข้าเดินเข้ากองไฟขณะที่เขาเผาสามีเนี่ยตายตกไปตามกันเนี่ยไม่ยอมไปเนี่ยบางทีญาติญาติเนี่ยก็กลัวว่าเฮ้ยนี่มันจะผิดประเพณีมันจะทำให้เกิดอาเพศกับครอบครัววงตระกูลทั้งญาติฝ่ายสามีญาติฝ่ายเมียก็พากันจับเมียของคนตายนี่ก็จับโยนเข้ากองไฟเป็นที่สลดสังเวชใจเหลือเกินนะครับโชคดีที่อังกฤษเขาประกาศให้ยกเลิกประเพณีอันนี้ไปนะครับ เป็นสิ่งที่สะเทือนใจมากนะครับต่อให้เราไม่เห็นพิธีนี้กับตาแต่เราก็รู้สึกสงสารสตรีชาวอินเดียจริงๆนะครับ เอาละก็เป็นอันว่าจบเรื่องของท่ากรรณิกาคาดเพียงเท่านี้นะครับเอาสรุปย่อๆจริงๆเนื้อหามีเยอะแต่ผมก็พูดไปมันก็จะยาวไปเนาะสุดท้ายนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ